โอนาลาโอนาลาฮาจูงา
หม่อมฉันได้เตรียมเครื่องเสวยที่ดีที่สุดไว้แล้วเพคะ
มันคืออะไร
มันคือสามชั้นตุ๋นกิมจิเพคะ
บอกเลยว่าถ้าทำจานนี้นะได้เป็นซังกุงสูงสุดของห้องเครื่องแน่นอน
เพราะว่าฉันใช้หม้ออัดแรงดัน CQ5 Neo 6 ลิตรจากทีฟ
ฉันเห่อน้องมากบอกเลยว่าหลังจากนี้พวกเธอจะเห็นคลิปหม้ออัดแรงดันเยอะแน่นอน
น้องมีระบบล็อกอัตโนมัติแบบหนาแน่นที่ฝามียางกันน้ำรั่วด้วยนะถอดออกมาล้างได้เลยง่ายๆ มี 2 โปรแกรมโหมดเนื้อแล้วก็ผักเริ่มแรกเราจะยังไม่ตุ๋นน้องก่อนนะคะ เราจะผัดเครื่องก่อนใส่กระเทียมโคนต้นหอมแล้วก็หัวหอมลงไปผัดกับน้ำมันเพิ่มความหวาน สูตรนี้ไอคิดเองนะคะ ก็คือเราจะผัดเครื่องให้พอแบบเกรียมๆน้ำซุปจะได้หอมกลิ่นไหม้นิดๆพอเริ่มมีสีน้ำตาลนิดนึงเราก็ใส่หมูสามชั้นลงไปเลยแนะนำว่าต้องเป็นแบบหนาๆนะ อันนี้หาซื้อไม่ได้ เสร็จแล้วก็ใส่กิมจิลงไปยิ่งเปรี้ยวยิ่งดีนะคะ เติมน้ำเปล่าให้ท่วมหมูปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองเกลือเล็กน้อยน้ำมันงาพริกป่นเกาหลี น้ำตาลทรายแดงและโคจูจังไอไม่ได้ทำสูตรแบบเกาหลีเป๊ะๆเลยนะคะ อันนี้ปรับตามที่ไอชอบ
confirm ว่าอร่อยแน่นอน
พอคนให้เข้ากันแล้วก็ปิดฝาได้เลยเขามีระบบล็อกนะคะ เวลาที่เราปิดไปมันจะดังแต๊กหมุนวาล์วให้เป็นโหมดเนื้อสัตว์จากนั้นเปิดเตาให้ไฟแรงที่สุดพอหม้อร้อนนะคะ น้องจะมีไอน้ำพุ่งขึ้นมาแบบนี้ให้เราทำการลดไฟลงเหลือไฟกลาง สูตรปกติต้องตุ๋น 40 นาที แต่ว่าใช้หม้อตัวนี้ร่นระยะเวลา 2 เท่าแล้วก็เหลือแค่ 20 นาที ระหว่างที่หม้อทำงานอยู่ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าหม้อเขามีระบบ safety ถ้าในหม้อยังมีแรงดันอยู่ฝาจะไม่สามารถปลดล็อกได้ ครบ 20 นาทีแล้วก็ดันวาล์วไปที่โหมดเอาไอน้ำออกนะคะ รอจนไอน้ำหมดแล้วไฟไม่ขึ้นสีแดงก็เปิดฝาออกมาได้เลย ถ้าไอน้ำยังไม่หมดน้องก็จะเปิดไม่ได้นะคะ ปลอดภัยมากเพราะเราจะไม่โดนแรงดันอัดหน้า ทุกคนไอว่า 20 นาทีนานไปอ่ะจริง ๆ 10 นาทีได้เลยนะเนี่ย มันนุ่มแบบนุ่มเหมือนตุ๋นมาแบบ 2 ชั่วโมงอ่ะ ไม่ได้อวยนะคะ พูดเรื่องจริงทุกคนจำได้ไหมว่าหมูสามชั้นไอมาเป็นเส้นยาวๆ แล้วตอนนี้มันเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งใช่ เพราะว่าไอคีบแล้วมันหลุดเอาที่คีบสะกิดอ่ะคือน้องหลุดแล้วมันนุ่มมาก เสร็จแล้วก็โรยต้นหอมกับงาขาวคั่วเพื่อความหอม จริงๆ ใช้ช้อนตัดก็หลุดแล้วนะคะ แต่ว่าแบบอยากเป็นเกาหลีเกาใจไงก็เลยใช้กรรไกรมาตัด นี่แค่ปลายกรรไกรนะ แบบตัดแป๊บเดียวหลุดจ้าแล้วสูตรนี้คืออร่อยมาก นี่ฉันทำอาหารเกาหลีได้อร่อยขนาดนี้เลยเหรอ วังหลวงต้องเรียกตัวเข้าห้องเครื่องแล้วนะคะ รสชาติคือเปรี้ยวนำเค็มตามหวานนิดนึงกลมกล่อมมาก เดี๋ยวจะไม่เชื่อว่าหมูนุ่มจริงแกดูใช้ช้อนตัดได้เลยสนับสนุนให้มีทุกบ้านจริงๆ ทุกคนมันดีมาก
พิกัดอยู่ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์